แฮม
ครูพี่รักนี่เองเทียนตกใจหมด
โอ้ยเป็นไรใจลอยคิดถึงพี่โรมก็ ขึ้นไปสิ อยู่นั่นแหละที่ห้องทำงานอ่ะ
ครูพิรักพูดอะไรคะไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย
ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมันยังไง ถ้าไม่บอก ไม่คุยด้วยแล้ว
งั้นถ้าเทียนบอก ครูพิรักต้องสัญญานะคะว่าจะไม่บอกใคร คือของที่เทียนรักที่สุดในชีวิตหายไปอะค่ะ เป็นของที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กๆที่สำคัญ แม่เป็นคนให้มา
แล้ว มันหายไปได้ยังไง มันหายไปในบ้านหรือนอกบ้าน แล้ว เจอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ โอ้ บ้าแล้วถามอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง ถ้าอย่างนั้นมันก็มีอยู่ทางเดียว ที่จะเอามันได้คืน
ทางไหนเหรอคะ ทำไงเนี่ย ครูไปรักบอกเทียนหน่อยทำไง
ไปพึ่งสายมู
สายมู เออจริงด้วยที่พึ่งสุดท้ายเลยค่ะ งั้นไปกันเลยเร็ว
เทียน
เร็ว
พูดเล่นนะเทียน
เออ
เอาจริงเหรอ
ใช่ ขอให้เทียนเจอสร้อยร้อยแหวนด้วยนะเจ้าคะ แล้วก็ขอให้พี่ชาญ อย่าไปก่อเรื่องก่อราวอะไรอีกเลย สาธุ
ถึงเวลาที่เราต้องคุยเรื่องอนาคตแล้วนะเทียน ตามสเต็ปแล้ว เธอต้องเรียนกศนจบม.ปลายแล้วก็สอบเข้ามหาวิทยาลัย ถึงเวลาที่เราควรเริ่มงานกันแล้วนะ
อืม เทียนจะเรียนอะไรก็คงต้องแล้วแต่ในหัวละค่ะ
แล้ว เทียนคิดไว้บ้างหรือยังว่าอยากเรียนอะไร อยากทำงานอะไร
อืม แล้วแต่ในหัวค่ะ
อะไรก็พี่โรมพี่โรม แล้วตัวเธอเองล่ะ ไม่อยากทำตามความต้องการของตัวเองบ้างหรอ
ก็ชีวิตเทียนเป็นของในหัวนี่คะ ถ้าในหัวอยากให้ทำอะไรเทียนก็ว่าแบบนั้นแหละค่ะ
คนเรามีชีวิตเป็นของตัวเอง เทียนต้องกำหนดชีวิตตัวเองไม่ต้องให้ใครมาบงการเข้าใจไหมเทียน
เข้าใจค่ะ เรากลับกันเถอะค่ะ
เทียน ฉันเข้าใจนะว่า ชีวิตของเทียนเป็นของพี่โรม แล้ว หัวใจของเทียนล่ะเป็นของพี่โรมด้วยหรือเปล่า
ค่ะ เทียนมาทำบุญกับครูพิรักษ์ค่ะ กำลังจะกลับแล้วค่ะนายหัว